นี่ครับผมแม่พึ่งกำลังเก็บมะเขือครับ เก็บไปไหนเนี่ย
กลับบ้านกรุงเทพเย็นนี้
เก็บกรุงเทพครับนี่ครับผม
กำลังเก็บผลผลิต ไปฝากคนกรุงเทพจ้ะ
ครับ
อันนี้เป็นมะเขือ ปลอดสารพิษเรา
นี่ครับเต็มต้นเลยนี่ครับลูกใหญ่ๆ
ดกมาก คัดเอาลูกลูกใหญ่ๆ
นี่ไหมนี่
คัดเอาเอาคัดเอาลูกใหญ่
ลูกใหญ่ นี่ครับลูกใหญ่
สวยๆกรอบๆหวานๆเลย
นะครับ ไม่ไม่มีแมลงนะ
มะเขือสดๆจากต้น เยอะเลยอ่ะ
มีลูกหนึ่งนะ
สวย ดกมากอ่ะ นั่นเลย
เต็มต้นเลยครับ
ดกมาก
ลำต้นเยอะด้วยนะครับยาวไปถึงนู่นเลยครับ
เลือกเอา เลือกเอาเฉพาะ ลูกใหญ่ๆ ที่มัน
นี่ครับ
สวยมาก อีกหลายชนิดเลย
ผลิตนะครับ
ของเราจะเก็บ
จากที่นาของเรา
ไปฝาก
สดจากต้นแน่นอนครับไม่ต้องห่วง
ไปฝากเพื่อนๆที่ทำงาน เพื่อนที่ทำงาน ฟองบาทเท่าเนาะ หลังจากที่ไปเอาสะเดาใช่ไหมหนึ่ง
สะเดาเมื่อกี้ ได้มาเยอะมาก
สะเดา
ได้สะเดาได้อะไรเมื่อกี้ไปเก็บอะไรมาพุทราเหรอ
สา
พุทราไม่ได้ถ่ายเลยนะครับเพราะว่า
สา
นอนอยู่ครับคน
พุทรา
ตากล้องนอนหลับครับเมื่อกี้ครับอากาศเย็น นอนอีกงีบหนึ่ง พักผ่อนเตรียมขับรถกลับกรุงเทพครับ
เมื่อกี้ก็ไป ขุดขุดหอยขุดปูมาแล้ว
ขุดปูมาแล้ว มีขุดปูมีเก็บสะเดา
เอาไว้กินไงเอาไว้กินในกรุงเทพไง เยอะมาก
มีอะไรบ้างนะมีมีขุดปูมีเก็บสะเดามีเก็บ พุทราใช่ไหม
ใช่มันเหลืออีก
มะเขือนี่ครับแป๊บเดียวเต็มตะกร้าแล้วนะครับนี่ครับดูครับนี่ครับ
เหลือผักเลย มันดกมาก
ดกมากครับนี่ครับ ปกติก็คือ
เอา
ก็จะเก็บขายนะครับแต่นี่
จะไปผัก
อันนี้เราก็เก็บไปกินแล้วก็ไปฝากเพื่อนๆที่กรุงเทพนะครับ นี่ครับ
เยอะมาก
เต็มตะกร้าเลย
เก็บ
โอ้โห
เก็บไม่หมด
นี่ครับ
แป๊บเดียวมันก็มันก็เยอะแป๊บเดียว
แปลงผัก ที่นาเรา บรรยากาศสวยงามนี่ครับ
เก็บไปเรื่อยๆ
ครับผมนี่ครับ
ไม่เอาไม่เขียนเยอะไม่สวยไม่เอา
ถ้ากลับไปดู ที่ผมย้อน ความจำนะครับ เมื่อก่อนที่ตรงนี้จะเป็นที่นาเลยนะครับนี่ครับ เป็นที่นาโล่งๆกว้างๆเลยนะครับลองเข้าไปดูใน Facebook ผมก็ได้ครับ นี่ครับก่อนที่จะ พัฒนาพื้นที่จนกลายมาเป็น แบบนี้ครับ มีผักสวนครัวมี ผลไม้ครับแล้วก็มีบ้าน
เลย
สไตล์ลอฟนิดๆนะครับที่ที่สร้างไว้นี่ครับบรรยากาศนี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวยงามครับ
สงกรานต์อ่ะ สงกรานต์เราก็จะมาเก็บกระเจี๊ยบ
สงกรานต์เก็บกระเจี๊ยบ มีกระเจี๊ยบ
ของ
แล้วก็เอาไปขายนะครับเพราะว่ากระเจี๊ยบนี่ก็มีหลายๆคน
ของ ส่งออกนอก